ก็ดูเหมือนวันแรกเนี่ยเขาคงพยายามจะขยี้เรื่องคุณสมบัติความ
อือฮึ
ซื่อสัตย์สุจริตจริยธรรมอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับ ครับ
จะเน้นไฮไลท์ตรงนั้นเป็นหลักเนาะ
คือถ้าเกิดว่าความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่คุณวิโรจน์ได้นำมา อภิปรายในวันนี้ มันทำให้เห็นได้ชัดว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าต้องรอฟังนายกว่าจะชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการออกตั๋ว PN นะฮะในการซื้อหุ้นซื้อที่คุณวิโรจน์ใช้คำว่าเป็นการสร้างหนี้ปลอมนะสร้างหนี้ปลอมไม่พอนะครับกระบวนการที่ทำขึ้นมานั้นยังเป็นการเลี่ยงภาษีนะคือไม่ต้องรับภาระภาษี218ล้านบาทที่พี่โก้นำมาเรียนท่านผู้ชมให้เห็นชัดๆไปในวันก่อนแล้วว่าใครเป็นใครบ้างในตระกูลของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่คุณแม่ยันคุณอานะฮะจนพี่ชายพี่สาวนะฮะเป็นการโอนเขาเรียกอะไรนะเป็นการซื้อหุ้นเหรอพี่โก้
จริงๆอ่ะมันก็คือ หลักๆนะความเดิมก็คือโอนหุ้นให้แหละก็คือว่าเดิมเอามาพักไว้ที่5คนนี้
ครับ อืม
ทีนี้พอถึงเวลาก็โอนให้ คุณอิง
ครับ
นะตามคำมั่นสัญญากันนะในครอบครัวแล้วมั้งนะฮะแต่ว่าเวลาโอนไปเนี่ยถ้าโอนไปตามปกติเนี่ยมันก็ต้องเสียภาษีเพราะเป็นผู้รับตามกฎหมายภาษีการรับการให้ที่เขาออกมาเพื่อจะแก้เกมไอ้ภาษีมรดกที่มีคนหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงเนี่ยแล้วมาให้ระหว่างก่อนตายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สมัยก่อนมันไม่เสียภาษีไม่ได้อะไรถ้าเป็นลักษณะที่ให้ทายาทโดยธรรมให้โดยเสน่หาอะไรเงี้ย
ให้ก็ถือว่าเป็นให้โดยเสน่หา
เพราะนั้นมันก็จะเลี่ยงไม่ต้องเสียภาษีเขาก็มาแก้ภาษีเอาตอนปี 59ว่ามันต้องมีภาษีการรับการให้ว่าถ้าเกิดให้เกินเท่าไหร่ต้องเสียภาษี
ครับ เดือนกุมภาพันธ์ อืม อืม ครับ
ก็จะต้องเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ย 5% แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่หักเนี่ยก็เอาไปรวมกับรายได้พึงประเมิน
อืม ครับ
ซึ่งอันนั้นก็จะไปเสียภาษีตามขั้นบันไดซึ่งรวยๆอย่างคุณอิงนี่ก็โดนทะลุไป 35% นู่นแหละ
โอ้ ครับ
ทีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็โอนกันมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็
อืม
รวมทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ
ห้า
4,400 กว่าล้านอย่างที่เป็นข่าวและที่เราเล่าให้ฟังไปก็หลักๆมันก็จะมีหุ้นของบริษัทที่อยู่นอกตลาดนะก็หลายๆบริษัทตั้งแต่
ครับ อืมครับ
PT Corporation Lane Development SC Office Plaza SCK Estate OAI Management BBD Development นะฮะแล้วก็
อืม ครับ
OAI Consultant and Management ที่มันอยู่ในชื่อเดิมก่อนจะโอนมาเนี่ยก็คืออยู่ในชื่อของ คุณ พินทองทาคุณพันทองแท้คุณบรรณพจน์คุณบุษบาคุณหญิงพจมาน
อืม ครับ
รวมๆกันก็ล่อเข้าไป 4,400 กว่าล้าน
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าโอนมาให้เฉยๆเนี่ยมันก็ต้องเสียภาษี มันก็ต้องทำอย่างที่เชื่อกันว่ามันเป็น
ครับ การซื้อขาย
ใช่ก็ทำนิติกรรมอำพรางขึ้นมาว่าเป็นการซื้อหุ้นมาแล้วก็ออกตั๋วสัญญาใช้เงินให้กับทาง5คนนี้ไปก็ตามมูลค่าของหุ้นแต่ว่าไอ้ตั๋ว
อืม ครับ
PN หรือตั๋วสัญญาใช้เงินที่ว่านี้มันก็แปลกตรงที่ว่ามันไม่ระบุวันครบกำหนด
ครับ ไม่ระบุ
ไม่มี due date อ่ะ
คือให้เมื่อทวงถาม
แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ย
แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยสองเด้งเลย
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็มาขยี้ว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันถูกต้องเหรอมันเป็นนิติกรรมอำพรางชัดเจนแล้วมันละม้ายคล้ายเหตุการณ์ในอดีตหรือเปล่าสมัยคุณพ่อก็ทำไว้ก็แสดงให้เห็นว่ามัน
อืม ครับ อืม อืม
DNA
ครับ
แบบเดียวกันไหมนะฮะแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้ว่ามันก็ทำให้
ครับ
ดูจะขาดคุณสมบัติความซื่อสัตย์สุจริตเรื่องจริยธรรมอะไรต่างๆนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็แกก็ชี้ประเด็นคุณวิโรจน์เนี่ยแกก็บอกว่าแล้วไอ้ตัว PN ที่มีการออกแบบมีเจตนาลวงหรือนิติกรรมอำพรางเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าไปดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 155 เนี่ยนะ
ครับ
ก็บอกว่าการแสดงเจตนาลวงโดยสมรู้กับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นโมฆะนะฮะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีความผิดทางกฎหมายเพราะว่าเป็นนิติกรรมอำพรางที่มาใช้บังคับ
โอ้
อันนี้มันก็จะถูกขยายผลไปถึงเรื่องของจริยธรรมเรื่องของอะไรนู่นเลยนะ
อืม ฮะ
ขณะเดียวกันก็อย่างที่ว่าก็บี้กลับไปที่อธิบดีสรรพากรซึ่งก็คือคุณปิ่นสายสุรสวดีกับลูกคุณปลอดประสบสุรสวดีเนี่ยนะ
ครับ
ว่าจะปล่อยให้เกิดแบบนี้เหรอแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนทำงานเสียภาษีอย่างผมอย่างคุณมนตรีต้องเสียภาษีหูตูบเนี่ยแล้วจริงๆเนี่ยก็คือพูดง่ายก็คือถ้าเป็นการโอนมาตามปกติเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการรับการให้ไงเกิน20ล้านก็ต้องเสียภาษี
โอ้ โอ้ ฮะ อืม
5% ถ้า
ครับ
5% เอาตามแต่ละคนเนี่ยมันก็ตก200กว่าล้านรวมหมดนะ
ครับ ครับ
218เลยซึ่งวันศุกร์ผมก็พูดไปแล้ว
พี่โก้ก็จิ๊บจิ๊บเองอะทำไมไม่จ่ายอ่ะ
ก็นี่ไงคือประเด็นเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะฮะ ก็ คุณวิโรจน์แกก็ใช้ภาษาแรงอ่ะใช่ไหมว่า
อืม ครับ
เป็น คือถึงขนาดว่า เป็นนายกเนี่ยเป็นไม่ได้เลยเพราะว่า ก็ ในฐานะพลเมืองไทยยังไม่สมบูรณ์เลย
คุณวิโรจน์บอกอย่างนี้ ไม่ใช่แค่เป็นนายกไม่ได้ แต่เป็นแค่คนปกติก็ยังเป็นไม่ได้
อืม
นางสาวแพทองธารไม่ใช่แค่ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะลุกเดินยืนนั่งในทำเนียบรัฐบาล แม้แต่ตามถนนหนทางตามตรอกซอกซอยในประเทศนี้ คนหนีภาษีอย่างนางสาวแพทองธาร ก็ไม่มีหน้าที่จะเดินหน้าตั้งคอตรงสู้หน้าประชาชนได้อีกต่อไป นอกจากนี้โดยตำแหน่งต้องดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติตนอยากรู้จริงๆว่าคนหนีภาษีอย่างนางสาวแพทองธาร ยังกล้าแบกหน้าไปนั่งประชุมนั่งหัวโต๊ะเป็น คณะกรรมการชุดดังกล่าวนี้อยู่อีกเลย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการชี้เห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ชี้แจงไม่ได้ซึ่งไม่รู้ว่าจะชี้แจงยังไงนะครับพี่โก้ครับเพราะว่าเราเองก็นำเรื่องนี้มาเรียนกับท่านผู้ชมไปตั้งแต่วันก่อนนู้นพอมีเจตนาอย่างนี้ปุ๊บกฎหมายเอาโทษด้วยนี่พี่โก้
อืม ใช่ไงก็ถือว่าเป็นโมฆะถ้า
ถือว่า การกระทำดังกล่าวถือว่าไม่มีผล
คือตอนนี้ถ้าเขาบอกว่าเขาตีความว่าเฮ้ยเจตนาทั้งสองฝั่งเนี่ยคือเจตนาลวงว่ามีนิติกรรมนี้เกิดขึ้นแต่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
นะ ครับ ครับ
แต่จริงมันเป็นการรับการให้มันก็ต้องไปเข้าข่ายเสียภาษี
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะมีความผิดว่าคุณมีเจตนาลวงเพื่อไม่เสียภาษี